สบายดีบ่าวเต๋อ
สบายดีครับสบายดี
เฮ็ด เฮ็ดหยังกินเนาะครับหัวหน้า
มื้อนี้กำลังสิซอย บางๆปลาน้ำโขงครับมื้อนี้เมนูปลาน้ำโขงเด้อ
แม่นบ่
ครับ
ไปตู้เนาะ
จักปลาหยังเพิ่นให้มาก็เฮ็ดไปซั่นล่ะ
เอ้ไปตู้บ่าวญ้อได้มื้อเช้านี่แหละครับนี่ทั้งต้มทั้งโอ้ยโลเจ็ดขีดคืนได้
อืม นี่ อืม
คุ้มค่าป่านนี้หัวหน้า
บ่ได้แก้มเหล้าขาวค่ำมา
แม่นบ่
อืม
อ่าคักขนาดเนาะ
อีสานบ้านเฮามีซ้ำนี่ล่ะครับเบิ่งดูพุ่นน่ะเนื้อปลาบู๊ลึกแท้ เบิ่งทางน้ำตาลเบิ่งดูพุ่นน่ะพุ่นน้ำตาลพุ่นน่ะโอ้
อืมครับครับครับ
เนื้อปลาน้ำโขงเด้อพี่น้องนี่เบิ่งเด้อ
ส่ำนี้ก็ได้การแล้วเนาะ
อื
บ่น้อยได้ใส่มาทั่วจักสามบาทต่อ
ม <laughs>
<laughs> ได้การพี่น้อง
เบิ่งเด้อพี่น้องนี่ ฮะว่า
ได้การแล้วบ้านนี้พี่น้อง
พี่น้องเบิ่งดูบัดนี้โอ้เมนูเนื้อเบิ่งเนื้อปลาพี่น้องเอ้ย
อืม
มันลึก
เนื้อเนื้อมันเข้าดีเนาะ
ปลาน้ำโขงนี่พี่น้องเด้อบ่เป็นปลา ห้วยปลาหนองคือบ้านเฮาเด้พี่น้องเด้อ ริมโขงริมโขงมื้อนี้
อืมแต่ตอนนี้เราบ่มีผักหอมเลยตอนนี้
ใจเย็นๆให้เฮา
เนี่ยมันมา
เดี๋ยวมันมา
กินต้มอันไปตู้ไปแล้วบ้านนี้มันต้องเป็น ก้อยแบบนี้เนาะ
อืม
ตามสูตรเนาะ
ตามสูตร
ก้อยนี่แบบใดอันเฮ็ดแบบใดนี่จังจะเบิ่งเนาะ
จังเบิ่งจังน้อยจังเบิ่งพี่น้อง
อ่า
เดี๋ยวซอยแล้วก่อน
อันนี้มันเชฟนี่มาจากไสครับนี่
เชฟนี่โอ้มาไกลอยู่นะครับเชฟนี่
ไกลบ่
นั่งรถมาสามสิบโลพุ่นเด้
<laughs> สามสิบโลบ่ สร้างเบิ่งแล้วบ่
สั่งมือ
<laughs> สร้างเบิ่งแล้วเนาะเออสามสิบโลบ่หนักปานใดตัว
เออ บ่หนักปานไหนพี่น้อง
อืมเอา เอาเดี๋ยวจังตอนพุ้นน่ะ ตอนคั้นตอนก้อยพุ่นน่ะเนาะ
ครับ
จังเบิ่งเนาะ
จะเบิ่งจักหน่อยอดใจรอจักหน่อยพี่น้องเดี๋ยวได้แซ่บกัน
เอาพี่น้องได้เวลาคั้นแล้วครับบัดนี้ ล้างแล้วบ่มือครับ
บ่ได้ล้างเลยเอาเลย
<laughs> เอาสุเทียบมาเก็บแบบนี้หรอ
อืมบ่เต็กกว่านี้
<laughs> โอ้ยกูก็อุตส่าห์ไว้วางใจเพื่อนเนาะโอ้ยตายห่า
เออ
โอ้มึงเฮ็ดแบบนี้หรอ
มันเฝ้าครับเป็นเฝ้าซ้ำนี่แหละ
มือก็ไม่ได้ล้างเลย
บ่
<laughs> โอ้ตอนมาเล็บมือดำๆบัดนี้
ขาวจั๊ว
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยข้าวมาเลยมือมัน
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
ขาวจะขาวบ่หันมือ
อันจองนี่ได้ล้างอยู่บ่
ล้างแตะเมื่อวานนี่
<laughs> โอ้ยแมวเลียอยู่บนมือ
ล้างบ่ล้าง
ล้างหรอเออใครเด้สัน ตีนนะเอานี่ไกลๆเลยนะตีน <laughs> โอ้ยตายฮะ
มันก้อยตีนำบ่
เออ ครับครับครับพี่น้องหมอหนูโฮม่วนกันเด้อพี่น้องเด้อ
เออ ที่แท้ก็อีน่ะ
<laughs>
อื้อหือสัตว์เลี้ยงบ้านมึงได้แค่น้อยบ้านนี้
มือบ่ได้ล้างเจ้าคนเลยนี่พี่น้องเลยนี่เบิ่งเลยนี่ผู้ซอยห้อนี่ก็ไม่ได้ล้างนี่
เอ๊ะ มันบ่เหลียว ล้างแม่มัน
จนเล็บขาว บ่แม่เล็บขาวเลยแต่ละคนบ่แม่
บ่สัตว์เลี้ยงนี่นะไล่ป่านนี้นะ
โอ้คักๆเอา
พี่น้องบ่
ไปตอนมันเข้าโค้งจะไม่เห
บ่จะได้สัตว์เลี้ยงอยู่ว่าพี่น้องเอ้ยเบิ่งหลายหลายดิ
จะ
คันอีหลีเนาะ
คันนี้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้ตัวนี่
อืมคันนี้ตัว
เฮ้ย
คันสมเด้พี่น้องบ่ได้คันก่อน
เอาเอาไปตู้มาเฮ็ดแบบนี้แล้วคันส้มก็ได้อ่ะ
ไหน
เฮ็ดคักเนาะฟักไว้นี่เนาะ
คักคัก
ซอยไปนี่เนาะ
อืม
เออก็คือกัน
อันเฮ็ดซะไปเติมมื้ออื่น
อืม
เออเอ๊ะเดี๋ยวเออเมื่อแรงมันก็ไปไล่หมองบัว
อัน อันได้แล้วอะไรก็ได้
อยู่ได้รู้เลย
<laughs> มันมันบ่ได้ก็บ่เป็นจะได้ซื้อหรอ
สะบืดป่าน้ำคลองฮะ
บ่สรุปแล้วมันเพิ่มเมานี่
สะบืดป่าน้ำคลองหัน
อันหัวปานนี้มันเมา
มึงทายกวนเราด้วย
หัวปานนี้ยันเมาสาวบ่ได้ท้องไล่บ่แม่นนะเมาเหล้า
ทายก่อนทราบว่า
โอ้
ทายก่อนทราบว่า
โอ้เด้ นี่เด้เสื้อต้มปลาก็ได้บ่สิน้องนี่น่ะใกล้ๆนี่น่ะ
พี่น้องเอ้ยเบิ่งแนวมัน มันเมาเถอะเด้อพี่น้องเด้อ
ยอดสิ โอ้ย
เอ๊ะเดี๋ยวเขาพัดซีรีเฮ้ย
อืม
เออ แต่แต่แต่ต้มปลาต้มปลาต้มมันนั่นก็เสียสา
อืม
หาเว้าเรื่องนี้ละเว้านัวหัวม่วนกันซื่อๆดอกครับพี่น้อง
อืม
อืมจะเข้าเจริญอาหารไปเนาะ
อืม คันนี้ดีเนาะโอ้ยมือจนข้าวพี่น้องเอ้ย
เจ้าเกียร์เจอมึง
อืม อืม
เจ้าเกียร์ดิ
บ่จบเกียร์บ่ได้เด้
หลายพันดิ
ยุงก็เริ่มมาแล้ว
สัตว์เลี้ยงบ้านี่ได้แท้
อืมพุ่นน่ะหอมกันนำข้างบ้านนี่แหละเนาะ
เออ
เบิ่งแหวนผู้เจ้าห้อมผู้เจ้าเลี้ยงปุ้ยไล่จนจนหอมตาย
เออ
เดี๋ยวกูเจ้าตายปลาน้อง
เลี้ยง
มันงามหลายกินบ่
ยามบ่ทันกิน ยามบ่ทันกิน
เลี้ยงปุ้ยคือควายแล้วตายซ้ำ
เล่งคุยหลายมันงามหลายกินมาทำผู้เจ้าตาย
โอ้ยพอแล้วพอแล้วสมรมนี่บ่ไหวแล้วพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ เอาซิมแหละ กินดิบแหละ
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
ข้างแหละ
เออ ต้มดิ
อีกจังหน่อย
เฮ้ยเอามะนาว
เอามะนาวมาอีกไหมบ่สมปานใด
นี่
มาไปไปไป
โอ้ได้แนวใส่ไล่ได้พี่น้องได้พุ่นน่ะมักถั่วอีก
มึงเนี่ยพักพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่ง
สัตว์เลี้ยงไล่แท้หน่อย
เอาไปปาดมา
สูตร อันนี้สูตรสูตรสูตรไทยย่อเด้อเบาย่อ
อันมักถั่วมันคือไล่ก้นปลา โอ้มักถั่วไล่ก้นปลาพี่น้อง
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
อันน่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มาด
เบิ่งปลากับผัก
เอาได้การเลย
ต้อง ต้องผสมผสานกันพี่น้อง
คัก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 เขากินแตะปลาในนอกอืมอืมแม่น
คันเอาปลาหลายก็บ่ได้ ผักหลายก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
อันนี้สูตรสูตรไทยอำนาจอ่ะนี่
อ่า บ่สูตรไทยย่อ
อืมไทยย้อเนาะ
สูตรไทยย่อโดยตรงเลยนี่
อืม
เขาจองเลย
เอา ใส่หัวตะไคร้ได้อีกบัดนี้ เออใส่ตะไคร้อีก
จะ
สูตรเด็ดเนาะ
สูตรเด็ด
มันนี่แหละมันได้กินไล่ทำพักนี่แหละ
มันเรียนมาเลยบ่สู้อยู่หั่น
โอ้ อืม
ฮะ
มันเลยดีอยู่หั่น
โอ้ย
โอ้มีคนมาลอยเบิ่งสื่อเนาะบัดนี้
ปลาน้อยปลาน้อยเดียวแต่ว่าเฮ็ดให้มันเป็นพริกแกงได้หลายอย่างเด้ ไปตุ
โอ้ยเขาจองแล้วดิเขาจองแล้ว
ไปตุน้อยมาได้นำตัวสองตัวนี่แหละแบ่งขายได้แบ่งกินได้
ลง YouTube ไว้ให้เบิ่งแหน่
เออเฮาเฮาบ่แม่นมืออาชีพเฮาข้อหนาเนาะกี้เนาะไล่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 เวียกเด้คนไล่เวียก
มันมืออาชีพ
มื้อละตัวสองตัวแหละ
ย่ามึงเมียวเพื่อนมึงงงมึงเบิ่งอะ
เอาบ่รู้พี่น้องไปเนื้อปลาได้นี่
ตัวเด็ดแล้วนี่
บ่เป็นผักเด้อพี่น้องนะบ่เด้อ
อันนี้ได้มันแซ่บแล้ว
อืม
จับออกมา
บอกเนี่ยก็เนี่ยลาบ
ปลาเด้อพี่น้องเด้อบ่เป็นผักเด้อ
อ่า
อืม
จับบ่สู้บ่ชอบ
พี่น้องเบิ่งปลานี่
ชอบบ่สู้อยู่หั่น
มัน
อันนี้ก็มาจากเซฟพุ่นแล้วมาซีมเบิ่งกันเลย
มานี่
เนาะ
ข้าวคั่วพี่น้องเบิ่ง
ตื่นตัวมาได้นี่
เอาหมดเลยเหรอ หมดเลยหมดเลยหมดเลย
เบิดนี่ล่ะพอดีเลย
เอาซื้อไป
ใส่เลย
อืม
เอ้
พิลึก
ย
เบิ่ง
มานี่
หมดเลยอ่ะนี่ก็ได้
พริกป่นครับพริกป่นพี่น้องพริกขั่ว
เสื้อเสื้อเสื้อมื้อนี้บ่ได้เด้
พริกคั่วพริกป่น
พริกขั่วพริกขั่ว
เอ้ยตับเจียเด้คั่วของป่น
พริกขั่วเด้พี่น้องเด้บ่นี่
เออ
เอา
แต่ว่าจะใส่หลายเลย
อืมสิใส่มาถุงเด้
อืม
กินบ่ได้เด้
แล้วแล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้อง
บ่ใส่มาถุงนี่กินบ่ได้
กินบ่ได้ครับมันยำบ่ได้ แล้วแต่ผู้มักใส่มักเผ็ดมักเนาะพี่น้อง
เออ
โอ้ยเข้าไป
อันพวกซิมนี่ก็เอิ้นมาจากกันผู้ใดอันเสียซิมซิมผู้ละ
อืม
อืม
อันนี้ก็พันธาซิมเนี่ยตะกี้กับเราก็ท่าซิม
น้ำปลาพี่น้องเบิ่งน้ำปลา
ถ้าซิม
เด้อเออ
โดยเฉพาะซิมโดยเฉพาะนี่
น้ำปลาก็ต้องเป็นน้ำปลาที่พรส
ที่พรสพี่น้อง
เออ
เออ
ครับตาแมวบ่ยังมีขายแล้ว
ใส่จังหน่อย
เออ
ตาแมวบ่มีแล้ว
เขาจะจะซื้อไล่เด้อน้ำปลาเพราะว่ามันเฮาคั้นเกลือแล้วเนาะ
เบิ่งน้องเบิ่งน้องคนก่อน
เออ
ถ้าบุเลยอยากเฮ็ดคล้ายๆว่า
ขนาดต้นนี้น้อยซ้ำ <laughs> สองนิ้วนี่แต่จังเอสมันได้เป็น
คำบุเลยเบิ่งไปแล้วบ่เข้าใจแล้วโจมปลามาสาธิตให้เบิ่ง
เอ้าบัดนี้นะไปไสบัดนี้
เบิ่งดูพี่น้อง
ไปไส
ยุ่งหลายพี่น้องเอ้ย
ออก
พ่อยุ่งหลายพ่อพี่น้อง
บ่ใส่มะขาม
มึงดูพี่น้องเด้อเบิ่งเนื้อปลาพี่น้อง
มันต้มยำนี่บ่จะคักเอาเลย
ก้อยไทยหย่อพี่น้องไปเลยล่ะ
เอาซิมซิมซิมหัน
ใจเย็นพี่น้องได้ได้ชิมแน่นอน
มันเวียนหัวเลยเนี่ยนี่กูเนี่ย เอามาเนี่ย เอาเดี๋ยวแล้วเอา
มามามา
ซิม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 อยู่โต๊ะเลย
เอาด้วยมันตักเพาะ
อันอันเลยมันบ่ได้เก็บไป
น้อยออก
เอาแม่
มาเบิ่งดูพี่น้องโอ้
โอ้
พี่น้องก้อยปลา
ย
ก้อยปลาได้พี่น้องบ่แม่นลาบเลือดเด้มึงดู
เอาข้าวลาเรื่องมันเป็นจังได
ลาบเลือดมันสีแดงสีหน่อย
ปลาทั้งห้องมุ้ย
ใช่เลย
เอาเรียบร้อยเด้พี่น้องเบิ่งเทียมเด้อ
ซิมเลย
เอาเอาลงเอาลงเลย
ซิมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาลงเลย
ซิมหรือยัง
เดี๋ยวที่ให้ชิมนี่นี่ตักใส่จานก็จะชิมพี่น้อง
ฮะ เอาไปไหนนี่
ตักใส่จานก็จะชิมเด้อ มึงดูพี่น้อง
เออสมรมเฮามันบ่ธรรมดาเลยเนาะ
เบิ่งไปลึก มันธรรมดาเด้
สุดยอดของ
ข้าวออกกิ๊ก
สุดยอดสุดยอด
พอดีแล้วเนาะ
เบิ่งพี่น้องชิม
เอาซิมซิม
เขาเพิ่นเลยพวกเขาเจอแล้วจูบปลามา
เบิ่งเด้อพี่น้อง
จะมาก้อยให้เบิ่ง
พี่น่ะ
ก็ให้เบิ่ง
ผักกับพี่น้องเบิ่งเด้อ
เอาซาๆเดี๋ยวสิเอาไว้ไล่พุ่นนะ
ผักกับพี่น้องดูนะ
อืม
ผักหยังพี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อผักหยัง
ทำเขา
ผักนางเลิศ
ผักนางเลิศ
เออคำเอิญดีก็บ่ได้มัน
เทียบไปเป็นนึงนะ
เออเอา
บ้านนี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งผัก
เออ
ผักกับพี่น้องเบิ่ง
พักพักเลยพัก
ไปตู้ก็พอละ
พี่น้องพี่น้อง เขาเอิ้นผักหยังพี่น้องเบิ่งดูนี่
อีสานบ้านเฮา
ผักหยังพี่น้องเบิ่งดู
บ่ต้องถามหลายกูยากนำอยู่
ผักกล้วยปลาผักกล้วยปลา ผักกล้วยปลาฮะละ
โอ้มึงสิถามป่านนี้กูบ่ไหวแล้ว
ครับก้อยปลาได้พี่น้อง
ผักกล้วยปลาฮะละ
วิธีกินแบบ
บักบัก
โอ้ไล่แม่
นี้พี่น้อง
เออกูก็ยากพอกูเด้กู
กูก็ยากพอกูนี่
วิธีกินเชี่ยวชนซิมไปสินะ
เอ อกูหาปลาแต่ยังบ่ได้กินเทื่อดิไปตูนี่
เขากินแล้วนี่พี่น้องแซ่บ
ตัวแรกนี่
ปีหนึ่งมีเทื่อหนึงติ
นานๆทีพี่น้องเอ้ย
สองตัวพอแล้วมือนึงก็ได้
หันไปมักเข้มกับเจียวจังหน่อยพี่น้อง
อืมเอาปะนี่
มึงพี่น้องพี่น้อง
ผมมาเกมก็ลูกเกียร์มาตั้งไว้ข้างห้องเนี่ย
บุกใหญ่ๆเข้าไปแม่ เอาบ่ยกยกยก
มันบอกเก้าพี่น้อง
เอาตามตบด้วยพวกสาว
อยู่ไว้ก้อยปลา
เอาไปจังไหนบัดนี้
มิ่งกล้วยสาว
ไม่ไหวแล้วพี่น้อง
อ่ะ คลิปนี้ไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อ
เราเนี่ยมาฮอดเพื่อนนี่บัดนี้
เริ่มวุ่นวายแล้วครับพี่น้อง
ร้อยเจ้าน่ะอยาก เจ้าน่ะอยากน้ำอ่ะ
เออผู้เจ้าก็ยากนำเอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่ละ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับเด้อสวัสดีครับผม
แซ่บเด้ อย่าลืมกดไลค์กดตะไคร้หัวสิคือพร้อม